สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ เป็นความเคลื่อนไหวของนายศรัณย์วุฒิ ศรัณย์เกตุ สสอุตรดิตถ์ที่พรรคเพื่อไทยขับออกจากการเป็นสมาชิกพรรคนะครับได้แถลงข่าวการทำหน้าที่ของตนเองตลอดเวลาที่ผ่านมาบอกว่าเป็นเรื่องของเอกสิทธิ์สส วันนี้อัญเชิญเทพเจ้ากวนอูมาด้วยเนื่องจากเป็นเทพเจ้าแห่งความซื่อสัตย์กล้าหาญเสียสละ ชีวิตในการต่อสู้ตนไม่อาจเทียบเทพเจ้ากวนอูได้แต่คนอย่างตนมีจิตวิญญาณ คล้ายคลึงท่านยึดแนวเทพเจ้ากวนอูจะเป็นงูเห่าได้อย่างไรที่บอกว่าตนไปกินกล้วยถ้าไม่ได้กินขอให้คนที่กล่าวหามีอันเป็นไปแต่ถ้าตนกินก็ขอให้ตนมีอันเป็นไปเช่นกันทั้งหมดเป็นความรู้สึกจากใจของนักรบพันดีที่ชื่อศรัณย์วุฒิ นายศรัณย์วุฒิยังบอกต่อนะครับว่าไม่ได้มีปัญหากับพรรคเพื่อไทยนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีและคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรที่ตนเคารพรักแต่มีปัญหาจากการถูกกดดันของอสุรกายร้ายปีศาจในห้องแอร์ของพรรคเพื่อไทย ตนไม่ใช่คนเดียวที่ถูกกดขี่แต่เพื่อนสสคนไหนที่ไม่ก้มหัวให้ก็จะถูกกดขี่วันนี้ขออย่าเข้าใจ คนซื่อชื่อศรัณย์วุฒิผิดตนชนะการเลือกตั้งโดยไม่ซื้อเสียงและยังจะยึดมั่นแนวทางนี้ต่อไปเมื่อประชาชนเลือกด้วยความรักและศรัทธาตนจะทำลายศรัทธาของประชาชนไม่ได้เป็นอันขาด ฝากถึงอสูรกายร้ายปีศาจในห้องแอร์ถ้ายังทำเช่นนี้สสที่มีคุณภาพจะลาออกจากพรรคหมดการต่อสู้กับพรรคเพื่อไทยไม่ใช่เรื่องเล็กหรือง่ายเพราะอสูรกายหรือปีศาจร้ายเหล่านี้เขาเชื่อว่ากระแสพรรคเพื่อไทยดีมากต่อสู้กับใครก็ชนะทำให้สสเนี่ยไม่กล้าออกมาต่อสู้ นายศรัณย์วุฒิยังบอกต่อนะครับว่าตนได้รับความเจ็บปวดจากการถูกปิดกั้นการอภิปรายถ้าอภิปรายไม่ได้จะมีสสไว้ทำไมเขาเลือกมาเพื่อสะท้อน ความเดือดร้อนของประชาชนแต่เหตุใดพรรคจึงปิดกั้นและข้อมูลที่ได้ มานั้นก็หลุดไปยังฝ่ายตรงข้ามนี่คือปีศาจร้ายของพรรคเพื่อไทยที่ทำเช่นนั้นตนทราบภายหลังว่ามีการนำข้อมูลไปหาผลประโยชน์ทางการเมืองเพื่อหวังร่วมรัฐบาลนี่คือพฤติกรรมของปีศาจร้ายตนยังเคารพรักผูกพันกับเพื่อนๆในพรรคเพื่อไทยทุกคนไม่เคยบอกว่าพรรคไม่ดีเพื่อนสสไม่ดีแต่ตนกำลังต่อสู้กับกลุ่มปีศาจร้ายในพรรคที่ตนเรียกว่ากลุ่มขี้รังแค นายศรัณย์วุฒิยังบอกนะครับว่าการโหวตในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นยืนยันว่าเป็นการโหวตตามเอกสิทธิ์สสซึ่งส่วนตัวโหวตไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมคนเดียวเพราะเป็นเหตุของต้น ของปัญหาที่บ้านเมืองบอบช้ำส่วนรัฐมนตรีอีกห้าคนหลักฐานไม่ชัดเจนแต่พรรคไปคลุมถุงชนสสว่าให้โหวตตามมติทั้งที่ยังไม่ได้มีการอภิปรายทั้งนี้หากปีศาจร้ายในห้องแอร์มียุทธศาสตร์ทางการเมืองต้องมียุทธศาสตร์แกล้งแพ้ศึกเพื่อชนะสงครามแต่ที่ผ่านมายังไม่เห็นทำอะไรสำเร็จอย่างไรก็ตามถ้าจะสู้กับอสูรกายร้ายในพรรคเพื่อไทยสิ่งสำคัญที่สุดจะสู้ได้คือยุทธศาสตร์ต้องสู้เพื่อประชาธิปไตยจะทำเพื่อประโยชน์ชาติเท่านั้นและต่อสู้ด้วยความถูกต้องชอบธรรม บอกว่าเราจากกันด้วยดีผมไม่ได้มีปัญหากับพรรคไม่ได้มีปัญหากับสสแต่มีปัญหากับปีศาจร้ายในห้องแอร์บอกเจ็บปวดมามาก ยอมปล่อยให้อสูรการร้ายขับผมออกจากพรรคทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรผิดท่านตั้งข้อหากบฏเป็นปฏิปักษ์ทำลายชื่อเสียงพรรคทั้งที่ผมไม่เคยทำผมจากไปครั้งนี้ด้วยความเจ็บปวดมากบอกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยท่านทักษิณคุณหญิงพจมานผมเคารพรักมากและจะเคารพต่อไปขอปีศาจในห้องแอร์อย่าทำร้ายผู้ใหญ่สองท่านและอย่าทำร้ายพรรคซึ่งไม่ว่าจะอยู่ต่อสู้อะไรพวกนี้ทำเพื่อประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องทั้งสิ้น ผมสงสารท่านทักษิณท่านควรจะกลับไทยในได้นานแล้วแต่พวกปีศาจไปทำการเมืองที่ไม่ควรทำทำให้กระทบท่านทักษิณเพราะท่านทักษิณกลับมาไม่ได้คนเหล่านี้จะทำอะไรตามอำเภอใจได้มีอำนาจมากและขอเตือนสสเขตพรรคเพื่อไทยว่าบัตรเลือกตั้งสองใบสสเขตจะสอบตกระนาวส่วนสสบัญชีรายชื่อจะได้มากพวกปีศาจซุป ชุบมือเปิบเพื่อนๆต้องเอาตัวให้รอดไม่เช่นนั้นพวกท่านจะสอบตกแต่ปีศาจจะเดินเข้าสภาอย่างสง่างามเดินเข้ามากันเป็นฝูงเลยนายทุนเข้ามา อุดมการณ์พรรคเพื่อไทยก็ต่างออกไปผมต้องขอบคุณเพื่อนสสที่ให้กำลังใจและอยากบอกทุกคนในพรรคเพื่อไทยตราบชั่วชีวันศรัณย์วุฒินั้นไม่ลืมนะฮะ เมื่อถามว่าปีศาจร้ายคือคนกลุ่มไหนใช่กรรมการบริหารพรรคหรือไม่นายศรัณย์วุฒิก็บอกว่าบางคนเป็นบางคนไม่เป็นแต่ตัวย่อคือพอพานช่วงที่ยึดอำนาจนี้ไปอยู่กับ ชัยฟันเหล็กที่มาเก๊าเป็นตัวแทนนายทุนใช้อำนาจกดขี่เจ็บปวดคือคนในพรรคทำตัวเป็นลิ่วล้ออย่างไรก็ตามตนคงไม่ดำเนินการฟ้องร้องพรรคเพื่อไทยเพราะตนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพรรคนี้มาตนไม่ได้ต่อสู้กับพรรคหรือท่านทักษิณตนรักเคารพทุกคน นายศรัณย์วุฒิบอกว่ามีคนสงสัยว่าจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่เพราะ เห็นตนไปร่วมสวดพระอภิธรรมศพมารดาของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐซึ่งตนเคยอยู่ร่วมกับนายวิรัตตั้งแต่พรรคร่วม รวมใจไทยชาติพัฒนาด้วยกันเป็นศิษย์ก้นกุฏิเดียวกันแต่มี ไอ โอ ใส่ร้ายว่าจะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐวันนี้จึงขอประกาศว่าจะอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยต่อสู้กับเผด็จการมาขนาดนี้จะไปอยู่กับพรรคพลังประชารัฐได้อย่างไร พรรคที่จะไปอยู่ด้วยไม่ไปอยู่กับเผด็จการวันนี้ทั้งสองขั้วเกือบทุกพรรคต้องการตัวศรัณย์วุฒิกันหมดแต่การตัดสินใจผมจะฟังเสียงประชาชนโดยเฉพาะเสียงของคนอุตรดิตถ์ที่เลือกมาเขาแนะนำให้ผมอยู่กับฝั่งประชาธิปไตยจึงจะฟังเสียงส่วนใหญ่จะเลือกพรรคที่ให้เอกสิทธิ์ในการอภิปรายและสามารถต่อสู้กับเผด็จการได้โดยไม่ต้องระแวงหลังตอนนี้พรรคอยู่ในการเจรจาก็คือพรรคเสรีรวมไทยพรรคพลังธรรมใหม่พรรคพลังปวงชนไทยซึ่งบอกว่าภายในสองสัปดาห์จะมีการประกาศชัดว่าจะไปร่วมงานกับพรรคใหม่หรือว่าพรรคไหนซึ่งจะทันกำหนดระยะเวลาสามสิบวันแน่นอน ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าภายหลังจากนายศรัณย์วุฒิแถลงข่าวเสร็จสิ้นนายแพทย์ระวีมาชมาดลหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่ได้เดินเข้าไปจับมือและโอบกอดโดยหมอระวีแถลงว่านายศรัณย์วุฒิไม่ได้มาในฐานะงูเห่าแต่มาในฐานะสสของประชาชนตามรัฐธรรมนูญที่สสต้องมีเอกสิทธิ์ในการลงมติโดยยึดผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งไม่ใช่ยึดผลประโยชน์ของพรรคซึ่งเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดการที่นายศรัณย์วุฒิ มาอยู่พรรคเราทุกคนทราบ อยู่แล้วว่าพรรคนี้ไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวจึงอยากชี้แจงให้ทราบว่านายศรัณย์วุฒิเดินเข้ามาด้วยอุดมการณ์ที่จะมาสร้างพรรคที่ดีที่สุดให้กับประเทศไม่ได้มาด้วยสินจ้างเงินซื้อตัวใดๆทั้งสิ้นนายศรัณย์วุฒิกับพรรคพลังธรรมใหม่น่าจะช่วยกันทุกอย่างเพื่อผลประโยชน์ของประเทศเมื่อถามว่าแน่ใจแล้วใช่หรือไม่ที่จะอยู่พรรคพลังธรรมใหม่นายศรัณย์วุฒิก็บอกว่าเราคุยกันในหลักการว่าตอนนี้ร่วมกันแต่องค์ประกอบในการร่วมต้องวางโครงสร้างและเงื่อนไขรวมถึงวิธีการดำเนินการร่วมกันอย่างมีระบบและนายแพทย์ระวียินดีที่จะรวบรวมพรรคต่างๆให้มาอยู่ร่วมกันนี่ครับคุณผู้ชมครับในสิ่งที่ทางด้านหลายคนนั้นสงสัยก่อนหน้านี้ว่าทางด้านนายศรัณย์วุฒิ สรัญเกตนั้นเนี่ยจะไปอยู่พรรคไหนอย่างไรวันนี้ก็น่าจะชัดเจนนะครับ ก็ไปอยู่พรรคพลังธรรมใหม่กับคุณหมอระวีมาชมาดลนั่นก็คือไปอยู่ฟากฝั่งการร่วมรัฐบาลนั่นแหละนะครับแม้จะบอกว่าจะอยู่กับฝ่ายประชาธิปไตยก็ตามแต่ว่าเอาละเป็นการตัดสินใจ นะครับของ คุณศรัณย์วุฒิ สรัญเกตนะครับ งานนี้คือชัดเจนแหละครับว่า ถึงบอกว่ายังรักพรรคเพื่อไทยถึงยังบอกว่ายังรักนายทักษิณแต่ว่าการที่ออกมาปูดว่าในพรรคนั้นมีปีศาจร้ายตัวย่อพอพานคุณผู้ชมก็ลองไปเดากันดูว่าพอพานที่มีบทบาทในพรรคเพื่อไทยนั้นเนี่ยคือใครกันแน่ครับ